ยินดีต้อนรับสู่รายการสำนักสืบลับ วันนี้ตัวเอกของเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวของเธอเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ความหึงหวงและความเข้าใจยาก เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ไรอัน โพสตัน เกิดที่ฟอร์ตมิเชล รัฐเคนตักกี้ แม่ชื่อลิซ่า โพสตัน พ่อชื่อเจ โพสตัน หลังจากที่พ่อแม่หย่าร้างกัน แม่ของเขาได้แต่งงานใหม่กับคนที่ชื่อปีเตอร์ คาร์เตอร์ และได้ให้กำเนิดบุตรสาวอีกสามคน ความผูกพันพ่อลูกระหว่างปีเตอร์และไรอันดีอย่างมาก เมื่อโตขึ้น ไรอันเปลี่ยนชื่อจริงเป็นไรอัน คาร์เตอร์ โพสตัน ถึงแม้จะหย่าร้างกันไปแล้ว แต่ลิซ่ากับอดีตสามีเจยังคงใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ด้วยกัน ไรอันตัวน้อยค่อยๆเติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมของครอบครัวที่รักใคร่ปองดองกันขนาดนี้ ในวัยเด็กเขาก็เคยไปเที่ยวมาหลายแห่ง ในช่วงมัธยมปลาย ครอบครัวคาร์เตอร์ได้ย้ายไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ จากนั้นย้ายไปยังสวิตเซอร์แลนด์ ไรอันเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมนานาชาติในเจนีวา หลังจากจบการศึกษาระดับมัธยมปลาย ไรอันย้ายกลับไปเคนตักกี้ตามครอบครัวของเขา เขาเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยอินเดียนา วิชาเอกประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และรัฐศาสตร์ หลังเรียนจบมหาวิทยาลัย เขาเข้าศึกษาต่อในคณะนิติศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นเคนตักกี้ มุ่งเรียนปริญญาเอกนิติศาสตร์ หลังจากได้รับปริญญาเอก ไรอันเป็นทนายความที่ซินซินนาติในรัฐโอไฮโอ เขาเป็นคนที่มีการศึกษาสูง หน้าตาดี ครอบครัวมั่งคั่ง และเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ในความทรงจำของเพื่อนๆของไรอัน เพียงแค่ไรอันเดินเข้าไปในห้อง สาวๆทุกคนในห้องต่างต้องมองมาที่เขา ในปี สองพันเก้า ไรอันได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่บาร์ ชื่อลอเรน วอรี ลอเรนเป็นรุ่นน้องมหาวิทยาลัยเดียวกับไรอัน ในขณะนั้นยังเป็นนักศึกษานิติ ทั้งสองตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ ไม่นานก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน พร้อมรับเลี้ยงสุนัขอีกสองตัว เพื่อนๆต่างคิดว่าพวกเขาจะได้แต่งงานกัน แต่พวกเขากลับเลิกกันในสองปีถัดมา หลังจากที่เลิกได้ไม่นาน ลูกพี่ลูกน้องของไรอันพูดว่า ฉันมีเพื่อนที่ไม่เลวอยู่คนหนึ่ง เธออยากรู้จักหรือเปล่า ไรอันหาเพื่อนของลูกพี่ลูกน้องเจอบน เฟซบุ๊ก เชน่าฮิวเบอร์ อายุ สิบเก้า ปี ไรอันแสดงความคิดเห็นใต้รูปภาพของเธอ เพราะแบบนี้ทั้งสองจึงได้ติดต่อกัน เดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด ไรอันและเชน่าเดทกันครั้งแรก เชน่าเป็นคนเรียนเก่ง และยังทำงานพาร์ทไทม์เป็นนางแบบอีกด้วย ภายในห้องนอนของเธอเต็มไปด้วยเหรียญรางวัลและถ้วยรางวัล จากความทรงจำของเพื่อนๆ เชน่าเป็นคนชอบเอาชนะคนอื่น เธอต้องการที่จะนำหน้าผู้อื่นในทุกเรื่อง และทุกครั้งที่เชน่าเลิกรา ก็จะเจ็บปวดทรมานอย่างมาก ความรักของไรอันและเชนาต่อเนื่องมาเป็นเวลา สิบแปด เดือน จากเริ่มต้นก็เต็มไปด้วยความหึงหวง ทะเลาะกันบ่อยครั้ง การนอกใจของทั้งสองฝ่าย และการคบคบเลิกเลิก เชนาเป็นคนขาดความรู้สึกปลอดภัย เธอมักจะถามเพื่อนของไรอันทุกครั้ง ว่าตัวเองสวยหรือว่าลอเรนสวย เมื่อไรอันอยู่กับเพื่อนผู้หญิงคนอื่น ถ้าหากเชนาอยู่ด้วย ก็จะอยู่ข้างๆไรอันตลอด และทำตัวเย็นชาใส่พวกเธอ ถ้าหากว่าเธอไม่ได้อยู่ด้วย ก็จะโทรศัพท์หมุนเวียนส่งข้อความให้กับครอบครัวและเพื่อนของไรอัน ไม่นานนักก็สามารถตระหนักได้ว่าเชนาเป็นคนที่มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างมาก หลงรักไรอัน เชนาอาศัยอยู่ในเล็กซิงตันของรัฐเคนตักกี้ ซึ่งอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์เดี่ยวของไรอันประมาณ แปดสิบ ไมล์ ตราบใดที่ไรอันละเลยเธอ เธอก็จะปรากฏตัวภายในอพาร์ตเมนต์เดี่ยวของไรอัน หรืออยู่ที่ประตูออฟฟิศของเขา และไม่ยอมไปไหน มีคืนหนึ่ง เพราะเชนาปฏิเสธที่จะจากไป ไรอันจึงต้องไปค้างคืนที่บ้านพ่อ กลางดึกเชนายังเคยแฮ็กบัญชี Facebook ของไรอัน เพื่อดูว่าช่วงล่าสุดนี้ไรอันได้แชทกับใครบ้าง ฤดูใบไม้ผลิปี สองพันสิบสอง ไรอันเปิดสำนักงานกฎหมายเล็กๆ งานของไรอันจึงยิ่งยุ่งขึ้นกว่าเดิม มีเวลาให้เชนาน้อยลง เชนาเห็นว่าไรอันมีท่าทางขอไปทีกับเธอมากเท่าไหร่ การตอบสนองของเธอก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ไรอันเคยพูดกับเพื่อนว่า เชนาเป็นผู้หญิงที่บ้าที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา ฉันเริ่มจะกลัวเชนาแล้วสิ เดือนกุมภาพันธ์ ไรอันได้บอกเลิกกับเชนาผ่านข้อความว่า คุณสามารถบอกกับคนอื่นได้ว่า คุณเป็นคนทิ้งฉัน เชนาตอบกลับ ฉันรักคุณที่รัก รักมากกว่าที่คุณรู้ ถ้าไรอันไม่ตอบข้อความกลับมา เชนาก็จะไม่หยุดส่งข้อความ ทั้งสองคบกันเป็นเวลา สิบแปด เดือน ส่งข้อความมากกว่า ห้าหมื่น ข้อความ รูปภาพ หนึ่งพัน กว่ารูป ข้อความระหว่างไรอันและเชนามักจะเป็นไรอันส่งมาหนึ่งข้อความ เชนาตอบกลับ ห้าสิบ ข้อความ จนกว่าไรอันจะตอบกลับ เดือนมีนาคม ไรอันส่งข้อความถึงเชนาว่า เชนาอย่าส่งข้อความหาฉันอีก เดือนเมษายน ไรอันส่งข้อความถึงเชนาว่า หยุดได้แล้ว ฉันหมดความอดทนกับคุณแล้วนะ แม้ว่าไรอันจะพูดอย่างนั้น แต่ไม่นานทั้งสองก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง เพราะเชนามีกุญแจห้องของไรอัน ดังนั้นมักจะจู่ๆมาที่ห้องบ่อยๆ และไม่ยอมจากไป จนถึงเดือนสิงหาคม ความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆแย่ลง ไรอันส่งข้อความให้เชนาว่า ฉันจะเปลี่ยนล็อกของประตูถ้าคุณทำแบบนี้อีก เชนาตอบกลับมากกว่า หนึ่งร้อย ข้อความ จนถึง เก้า ชั่วโมงต่อมา ไรอันเพิ่งจะตอบกลับว่า ฉันจะไม่อ่านแม้แต่ข้อความเดียว อย่าส่งข้อความมาหาฉันอีก และอย่างนี้ภายในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันสิบสอง ในเวลาที่ไรอันถูกฟ้องร้องคดี อดีตหุ้นส่วนสำนักงานกฎหมายของเขากำลังฟ้องร้องเขา ไรอันรู้สึกกลัดกลุ้มใจกับสิ่งนี้เป็นอย่างมาก เชน่ายังคงส่งข้อความหาเขาทุกวัน วันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กว่าข้อความ ถ้าไรอันไม่ตอบข้อความกลับมา เธอก็จะโทรหาหน้าฟอนต์ของสำนักงานกฎหมาย ให้หน้าฟอนต์เรียกไรอันมารับโทรศัพท์ ถ้าหากว่าไรอันไม่ยอมมารับสาย เชน่าก็จะไปสำนักงานกฎหมาย และไม่ยอมจากไป ซึ่งนี่ทำให้ไรอันแทบจะเป็นบ้า วันที่ สี่ ตุลาคม ไรอันส่งข้อความหาเพื่อนว่า ฉันอยากจะจุดไฟเผาที่นี่จริงๆ แล้วออกไปจากเมืองนี้ ดูมันกลายเป็นเถ้าถ่าน และเมื่อสามวันก่อน วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ไรอันพาเชน่าไปที่สนามฝึกซ้อมยิงปืน วันนั้นเชน่าส่งข้อความหาเพื่อนว่า ตอนฉันยิงปืน ฉันอยากจะหันตัวกลับ เล็งมันไปที่ไรอัน แล้วแสร้งทำเป็นว่ามันคืออุบัติเหตุ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบสอง ไรอันและเชน่ามาถึงบ้านพ่อแม่ของไรอันเพื่อทานข้าวเย็น หลังจากดูรายการทีวีด้วยกัน ไรอันพูดกับปีเตอร์ผู้เป็นพ่อเลี้ยงว่า เขาต้องการจะเลิกกับเชน่า ครั้งนี้จะเป็นการเลิกรากันจริงๆ หลังจากนั้นไรอันและเชน่ากลับมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของไรอัน ไรอันบอกกับเชน่าว่า สุดสัปดาห์นี้ฉันมีอย่างอื่นที่ต้องทำ คงเจอคุณไม่ได้แล้ว เชน่าผิดหวังมากจนนอนไม่หลับ เวลาตีสาม เธอโทรหาแม่ของเธอชารอน บอกว่าตนนั้นไม่สบาย ในคืนนั้นชารอนจึงขับรถ แปดสิบ ไมล์มายังบ้านของไรอัน เช้าวันรุ่งขึ้น ไรอันตื่นขึ้นเจอเข้ากับชารอน ทำซะเขาตกใจ เชน่าบอกว่าเธอยังรู้สึกไม่ค่อยสบาย รู้สึกเจ็บหน้าอก เธอขอให้ไรอันพาไปห้องฉุกเฉิน หลังจากที่ถูกไรอันปฏิเสธ เชน่าจึงไปกับแม่ วันต่อมาเชน่าส่งข้อความถึงไรอันทั้งวัน บอกว่าไปห้องฉุกเฉินเพื่อตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ถูกผู้เชี่ยวชาญถามอาการ และได้บอกรายละเอียดมาว่า ผู้เชี่ยวชาญจ่ายยาอะไรให้กับเธอ ทุกวันต้องกินอย่างไร แต่ในความเป็นจริง วันนี้เชน่าไม่ได้ไปที่ห้องฉุกเฉินเลย มิหนำซ้ำยังเดินช้อปปิ้งกับแม่ทั้งวัน เธอช็อปไปค้นหาอาการของโรคหัวใจและยาที่ต้องกินไป แต่ไรอันก็ไม่ตอบกลับมาเลยสักข้อความเดียว เขากำลังตื่นเต้นกับเดทใหม่อยู่ ที่จริงแล้วเมื่อสองวันก่อน ไรอันได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ ออเดย์โบลต์ ออเดย์มีรูปร่างสูงเพรียว หน้าตามีเสน่ห์ ไรอันได้นัดกับเธอไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเจอกันที่บาร์ในคืนนั้น สุดสัปดาห์นี้ที่ไม่ได้เจอกับเชน่าก็เพราะต้องการเดทกับออเดย์ แน่นอนว่าไรอันไม่ได้บอกกับเชน่าถึงเรื่องเดทใหม่ของตัวเอง แต่เมื่อสองวันก่อนเชน่าได้ follow ออเดย์บน Facebook แถมยังใช้เวลาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับออเดย์ในอินเทอร์เน็ต หลังจากเลิกงานไรอันกลับมายังที่บ้านก่อน เขาต้องการแต่งตัวดีๆซะหน่อย ไรอันมีใบอนุญาตสามารถพกพาอาวุธได้ หลังเลิกงานวันนี้เขาก็ทำเหมือนเดิมนำมันวางไว้บนโต๊ะอาหาร เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเชนาก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้านของไรอัน
Campbell County nine one one.
Ma'am, I killed my boyfriend in self-defense.
What did you kill him with?
A gun, a loaded gun in the house.
And how long ago did you shoot him?
I don't know, fifteen, ten, ten or fifteen minutes.
So he, he slammed you into the couch, but you don't have any injuries?
I don't have any injuries. I was just very frightened. He's a lot bigger than me. He's six three, two hundred pounds. I'm five eight, one twenty.
Ma'am, you're sure he's not breathing at all?
Do I have to go touch him?
วันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันสิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที เจ้าหน้าที่ตำรวจของแคมป์เบลเคาน์ตี้ได้รับสายโทรเข้าแจ้งความ ผู้หญิงในสายบอกว่าเธอทำร้ายแฟนเพื่อปกป้องตัวเอง น้ำเสียงฟังดูลุกลี้ลุกลน ผู้หญิงคนนี้ก็คือเชนาและคนที่เธอทำร้ายคือไรอัน เชนาบอกว่าไรอันตีเธอ เขาถืออาวุธต้องการทำร้ายเธอ ดังนั้นเชนาจึงแย่งมันมา เชนาพูดว่าหลังจากที่ฉันใช้มันกับไรอัน ไม่อยากเห็นไรอันล้มลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด จึงเพิ่มอีกห้านัด
Ma'am, and then because he was twitching and I knew he was gonna die anyway, and he was making funny noises, I shot him a couple more times just to kill him because I knew he would have been.
I'm sorry, you said you shot him a couple more times after that?
Yeah, I, I,
How many times did you shoot him total?
I don't know. <laughs>
สิบห้า นาทีต่อมา ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ เห็นแค่ไรอันล้มลงอยู่บนพื้น เชนาถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจทันที ถึงแม้ว่าเธอจะขอทนายในตอนแรก แต่ต่อมาก็ไม่รอตำรวจซักถาม เธอก็เริ่มพูด พูดตลอดจนสามชั่วโมง
I was like, it's in self-defense, but I killed him, and can you come to the scene? I was raised really, really Christian, and murder is a sin. You have very pretty teeth. Did you have orthodontia? If I had to go to jail, can you shower there? Or do you just get really dirty? And I shot him in self-defense because he's done stuff before where I've hit my head on the headboard
Okay.
and could have died. And he was screaming at me, telling me I was hillbilly, that he hates.
พูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรม เธอก็พูดต่างจากที่คุยในสายโทรศัพท์ ในระหว่างการสอบปากคำ เธอกล่าวว่า เธอนำอาวุธมาจากโต๊ะอาหาร เธอยังบอกอีกว่าไรอันต้องการเสริมจมูกมาโดยตลอด ฉันใช้อาวุธเล็งไปที่จมูกของไรอัน ทำการผ่าตัดให้กับเขา
Doing something with his arm or saying something crazy, shot him. I knew he was gonna die or have a completely deformed face. He's very vain and wants to get a nose job. Just that kind of person. And I shot him right here. I gave him his nose job he wanted.
ในระหว่างการสอบปากคำ สาม ชั่วโมง เชนาเอาแต่ร้องไห้พร้อมทั้งพูด แต่ทันทีที่ตำรวจจากไป เธอก็กลับมาเป็นปกติในทันที ถึงกับทั้งร้องทั้งเต้น และคุยกับตัวเอง ฉันเป็นคนทำ ฉันเป็นคนทำ
Do you smoke?
I will if I can.
I'll be with you in just a second. You're fine.
I did. Yes, I did.
เชนาถูกตั้งข้อหาวางแผนทำร้าย เนื่องจากไม่มีเงินจ่ายค่าประกันตัว ดังนั้นเธอจึงถูกคุมขังมาโดยตลอด สองปีครึ่งต่อมา วันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันสิบห้า การพิจารณาคดีของเชนาก็เริ่มต้นขึ้น เชนาไม่ได้ปรากฏตัวในศาล ทนายฝ่ายจำเลยย้ำว่าเป็นเพราะไรอันโดนฟ้อง จึงทำให้เขาอารมณ์ขี้หงุดหงิด ข้อความที่เขาส่งให้เพื่อนคือหลักฐาน เหตุนี้จึงทำให้เขาทำไม่ดีต่อเชนา เชนาต่างหากที่เป็นผู้ถูกกระทำ แต่อัยการยืนกรานว่า เพราะไรอันต้องการจะเลิกกับเชนา เชนารับไม่ได้ถึงทำร้ายเขา ทนายฝ่ายจำเลยกล่าวว่า หลังจากที่เชนามาถึงบ้านของไรอันในคืนนั้น ทั้งสองทะเลาะกันอย่างดุเดือด แต่เพื่อนบ้านของไรอันกลับบอกว่าไม่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทกันแต่อย่างใด เพื่อนบ้านพูดว่าหลังจากที่เชนามาถึงได้ยินเสียงดังลั่นสองครั้ง นึกว่าเป็นเสียงพลุซะด้วยซ้ำ ไม่กี่นาทีต่อมาก็ได้ยินเสียงอีกสี่ครั้ง และฝ่ายจำเลยก็เชิญเพื่อนบ้านคนหนึ่งของไรอันมาด้วย เพื่อนบ้านบอกว่ามีคืนหนึ่งในเดือนเมษายน เชนาวิ่งไปที่บ้านของเธอ บอกว่าตนถูกไรอันไล่ออกมา เชนาบ่นกับเพื่อนบ้านว่าตัวเองนั้นซักผ้าให้ไรอัน พาสุนัขไปเดินเล่น ซื้ออาหารให้เขา แต่เขาก็ยังไม่ยอมคบกับตัวเองดีๆ เธอบอกว่าไรอันเจ้าอารมณ์ มักจะทำสงครามเย็น หรือไม่ใส่อารมณ์กับเธอ รังเกียจเธอที่อ้วน ให้เธอไปดูดไขมันออก เชนายังชี้ให้เพื่อนบ้านดูรอยช้ำที่แขนของตัวเอง บอกว่าไรอันเป็นคนตีเธอ แต่เพื่อนร่วมห้องขังของเชนาก็ออกมาให้การว่า เชนาเคยบอกเธอว่ารอยช้ำที่แขนของเธอนั้น เธอเป็นคนทำเอง จากนั้นได้วิ่งไปคร่ำครวญที่บ้านเพื่อนบ้านของไรอัน ทั้งยังบอกเธอถึงขั้นตอนทั้งหมดของการก่ออาชญากรรมอีกด้วย และตั้งใจแสร้งทำเป็นวิกลจริตเพื่อยื่นร้องนิรโทษ แต่เชนากังวลว่าตนจะฉลาดเกินไป แกล้งทำเป็นบ้าไม่ได้ ในเมื่อที่จริงแล้ว ไอ คิว ของเธอสูงพอๆกับไอน์สไตน์ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันสิบห้า คณะลูกขุนตัดสินเชนาว่ามีความผิดทางอาญา จำคุก สี่สิบ ปี ยื่นคำร้องปล่อยตัวโดยมีทัณฑ์บนได้หลังจากจำคุก แปด ปี วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันสิบแปด เชนายื่นอุทธรณ์อีกครั้ง และได้รับการอนุมัติ เนื่องจากในการพิจารณาคดีครั้งแรก หนึ่งในคณะลูกขุน มีคนหนึ่งเคยถูกคุมขังเป็นระยะเวลาสั้นมาก่อน แต่กฎหมายของรัฐเคนตักกี้คือ ห้ามมิให้บุคคลที่มีประวัติทำหน้าที่เป็นลูกขุน สองปีต่อมา วันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพัน สิบแปด การพิจารณาคดีครั้งที่สองของเชนาเริ่มต้นขึ้น และสองเดือนก่อนการพิจารณาคดี เชนาได้แต่งงานในคุก อีกฝ่ายหนึ่งชื่อริชาร์ด เชนาพูดว่าสามีฉันฉลาดคือเนื้อคู่ของฉัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต พวกเขาก็ยังคงจะอยู่ด้วยกัน ในการพิจารณาคดีครั้งที่สอง เชนาปรากฏตัวขึ้นในศาลเพื่อแก้ตัวให้ตัวเอง ประเด็นหลักที่ฝ่ายแก้ต่างของจำเลยยังคงเป็น เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเชนากับไรอัน เชนาได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า เธอบอกว่ามันยากนักที่ตนจะมีความสุข และไรอันก็โกรธมากกับคำพูดนี้ เธอบอกว่าไรอันชอบประสบการณ์ส่วนตัวแบบหยาบและโรคจิต บางครั้งเล่นจนเลยเถิดเกินไป เชนาต้องการความมั่นคง แต่ไรอันยังสนุกไม่พอ ไม่ซื่อสัตย์ต่อเธอ แต่ฝ่ายโจทก์กลับตอบกลับเธอว่า ตัวเธอเองก็ไม่ซื่อสัตย์เช่นกัน
It's sad when someone pushes you away and pulls you back in and pushes you away and pulls you back in. There were times when he had my head going ten different directions to where I didn't even know if that was my boyfriend or not, or what he was to me. I feel like I was led on. I feel like I was manipulated, used, and abused.
And then this look came out of his eyes that was like capable of anything. And he
You slept with ten different men during two thousand twelve.
In answer to your question, sure, I may have slept with ten guys in two thousand twelve, but I don't see how that's relevant to any of the
ในการพิจารณาคดีครั้งที่สอง เชนาได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการไบโพล่า หลงตัวเองและไม่มั่นใจในตัวเองมาก ยอมรับการถูกปฏิเสธและความล้มเหลวไม่ได้ และให้อภัยคนอื่นยากอีกด้วย เชนากล่าวว่าเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ จึงทิ้งอาการที่ตามมา แต่ไม่มีบันทึกใดๆ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันสิบแปด คณะลูกขุนยังคงตัดสินว่าเชนามีความผิดทางอาญา เพื่อให้ได้รับโทษที่เบาลง เชนากล่าวขอโทษครั้งแรกในศาล เธอขอโทษพ่อแม่และเพื่อนๆของเธอ แต่สำหรับครอบครัวของไรอัน เธอกลับไม่ได้พูดอะไรสักคำ เธอยังบอกว่าเธอต้องการที่จะเติบโตต่อไป แต่การติดคุก สี่สิบ ปีไม่สามารถทำให้เธอเป็นคนที่ดีขึ้นได้
And I'm sorry to my family, and I'm sorry to my friends for letting them down. I am sorry for the money that my parents have had to spend on attorneys. I, I do wanna help people. I, I do wanna be, um, something better. And I, and I do want to continue to grow and learn. And I just don't think that a forty-year sentence will help me.
วันที่ สิบแปด ตุลาคม เชนาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ไม่สามารถปล่อยตัวโดยมีทัณฑ์บนได้จนถึงปี สองพันสามสิบสอง เดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า เชนาได้หย่าร้างกับสามีของเธอ ในคดีนี้เชน่าไม่มีสามัญสำนึกยอมรับความผิดอย่างชัดเจน เธอพึ่งพาไรอันมากเกินไป ค้นหาความเป็นตัวตนและที่สนใจในความสัมพันธ์ชายหญิง ถ้าหากความสัมพันธ์จบลง เธอจะรู้สึกเหมือนตัวเธอเองก็จบลงด้วยเช่นกัน เธอคิดว่าตัวเองมี ไอ คิว ที่สูงเหมือนกันกับไอน์สไตน์ หลงตัวเองมาก เธอหุนหันพลันแล่น ส่งข้อความถึงไรอันมากกว่า หนึ่งร้อย ข้อความต่อวัน และนิสัยของเชน่าเป็นไปได้มากว่าจะเกี่ยวข้องกับวิธีการสั่งสอนของแม่ของเธอ เพราะในตอนที่ผมหาข้อมูล ผมเห็นบทสัมภาษณ์หนึ่งของแม่ของเธอ ที่ว่าเธอภูมิใจในตัวลูกสาวมาก ลูกสาวคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเธอ และหลังจากที่เชน่าทำร้ายไรอัน ก็ได้โทรหาแม่ในทันที ซึ่งแม่ของเธอเองที่เป็นคนบอกให้เธอแจ้งความ พฤติกรรมนี้เหมือนกับเด็กที่ยังไม่โต ถูกแม่ปกป้องมากจนเกินไป เอาล่ะครับ วิดีโอนี้ก็ได้จบลงแล้ว ที่นี่คือสำนักสืบลับ ถ้าหากชื่นชอบพวกเราอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ